สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกเทียนหยดค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปเลยค่ะ ได้แปดเซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปนะคะ หลังจากนั้นให้วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะที่สั้นนะคะ เอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ วันนี้เราจะใช้สีเดียวนะคะ สองเส้นคู่กันค่ะ เส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นสีขาวนะคะ เส้นที่สามเอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ ครบทั้งสี่มุมแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นที่สองจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา เราพับเส้นริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เส้นที่สองคือเส้นนี้พาดตามเส้นที่หนึ่งไปค่ะ นี่ค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ เส้นสีเหลืองเนี่ยเอาหลบลงมาด้านล่างค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นสีขาว เอาหลบลงมาค่ะ ทีนี้เส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่ด้านบนสุดคือสีเหลือง เอาสีขาวนี้หลบลงมาค่ะ นี่ค่ะ เส้นสีเหลืองที่เราทำค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาเลยค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ กลีบดอกแรกนะคะ ไม่ต้องดึงให้แน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกทีนึงให้กระชับค่ะ ปล่อยสามเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ สีขาวนี่ค่ะ หลบมาค่ะ ทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ เราพับปลายกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ปล่อยสองเส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ เอาเส้นสีเหลืองหลบมา เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสุดให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีเหลืองค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ นี่เราดึงเส้นนี้ก่อน เราดันกลีบกลีบดอกด้านนี้ขึ้นแล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดึงเส้นนี้ค่ะ ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วเราก็ดึงค่ะ สีขาวค่ะ เส้นนี้นะคะ เราดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วเราก็ดึงค่ะ ดันกลีบดอกสีเหลืองขึ้นแล้วเราก็ดึงค่ะ นี่นะคะ ค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ต่อไปก็พลิกกลับด้านค่ะ สอดเก็บตามลายเส้นค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้งสี่มุมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ